ครับ วันนี้ก็ได้เห็ดมาอีกดอกหนึ่งครับ มาทำเชื้อให้ไอ้โคนผักหวานเราอีกครับ เพราะเราปลูกเยอะ ผักหวานเราปลูกเยอะ ปลูกตามนี่นะครับ จอมปลวกเนี่ย มีประมาณ 10 กว่าต้นครับ ผักหวานเรา ใส่เข้าไปฮะ ใส่จอมปลวกเนี่ย ใส่ไปครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง นี่ครับต้นผักหวานเรา นี่ก็เอาเมล็ดมาหยอดเลย ก็เอาใบไม้คลุมๆ เข้าไป เอาดินทับๆ ไว้หน่อย เดี๋ยวไปวางอีกต้นหนึ่ง นี่ครับผักหวาน นี่ก็หยอดเมล็ดต้นเล็ก จอมปลวกแล้ว ใบไม้ทับก่อน ดินทับๆ ถมๆ ไว้นะ นี่ก็ต้นผักหวาน เดี๋ยวถ้าได้มาอีกก็มาใส่ให้ต้นนี้ครับ แค่นี้ก่อน โอ้โห ยุงเยอะครับ ยุงเยอะมาก